ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะมีบุคลิกอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ ก็เราก็ได้เหมือนโมเดลนะครับ เป็นสี่กับห้านะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ก็เป็นตัวเขาเรียกว่า เป็นตัว supporter นะครับ ตัว supporter เนี่ยก็เป็นตัว support นะครับ ผู้เล่นนะครับ เนาะ เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวสองมิตินะครับ ตัวพวกนี้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับ เราเอามา mix กันนะครับ พื้นที่คำตอบเนี่ยครับก็คือเหมือนพื้นที่ของ Shuttle Park ในห้องปลูก Smart Farm นะครับ เราก็จะเอาตัว Inspiration จากเกมตรงนี้นะครับ มาหาพื้นที่นะครับ มาต่อสู้กันนะครับ เพื่อให้ได้ solution คำตอบที่ดีที่สุดนะครับนี่ตัวอย่างนะครับในการต่อสู้นะครับ จุดสีน้ำเงินคือคำตอบนะครับ จะสังเกตว่าผู้เล่นเนี่ยนะครับ ถูกต้อนให้จนมุมนะครับ แล้วก็อยู่จุดตรงกลางเนี่ยได้คำตอบที่ดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็น flowchart ทางคอมพิวเตอร์เนาะ อันนี้ก็มาประยุกต์ใช้นะครับ ในส่วนของ เขาเรียกว่า ในส่วนของ โจทย์ benchmark ต่างๆนะครับเนาะก็ขอข้ามเนาะตรงนี้ไปอย่างรวดเร็วนะครับอ่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เริ่มงงแล้วโอ้โหเมื่อกี้พูดถึงหุ่นยนต์อยู่ปุ๊บอยู่ดีมามอนฮันเลยนะครับอ่ะอาจารย์ขอสักคนหนึ่งได้ไหมเปิดไมค์คุยกับอาจารย์หน่อยเร็ว ว่าพอถึงตรงนี้ปุ๊บมีใคร อยากจะนำเสนอไอเดีย หรืออยากให้อาจารย์ช่วยเขาเรียกว่าแนะนำไอเดียอะไรเพิ่ม ให้ดูน่าสนใจนะครับ ก็คุยได้นะครับ เปิดไมค์คุยกันได้เนาะ ตรงนี้นะครับ อาจารย์พอรู้เรื่องไหมครับ เรื่องนี้อาจจะลึกนิดนึงครับ
โอ้ ค่อนข้างลึกเลยครับ ต้องให้เด็กๆเขา <laughs> ใครดีเอ่ย ปฏิพัฒน์ไหมมาไม่เอ่ย เห็นลงชื่อไปแล้ว
ก็มันก็ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ปลูกความสนใจของเด็กนะ ก็เด็กชอบเล่นเกม ก็อ่ะเด็กชอบคอมพิวเตอร์ด้วย นะครับ ก็แล้วเป็นโจทย์ปัญหาของหุ่นยนต์ด้วย ก็ ก็เลย อ่าคิดว่า อ่า คือคือ จริงๆ อันนี้ก็คือเป็นโปรเจกต์ของเด็กนะครับ อาจารย์เป็นเป็นนักศึกษาของปอตรีเนาะ อ่าเขามีเวลาทำสามเดือน เพราะว่าเพราะว่าเด็กหลักสูตรเนี้ยเขาต้องทำทั้งโปรเจกต์ต้องทำทั้งสหกิจ ดังนั้นเนี่ยเทอมแรกเขาก็ทำ
อืม
ทำโปรเจกต์ส่วนเทอมสองทำสหกิจก็เลย แล้วเป็นเด็กปีสามด้วยนะครับปีปีสามเทอมสองนะครับ ก็
อืม
ค่อนข้างจะมีเวลาค่อนข้างน้อย คือทำได้ขนาดนี้ก็ ถือว่าเก่งมากนะครับ ในการคิดไอเดียเนาะเพราะว่า
หมายถึงโปรเจกต์เขาทำแค่เทอมเดียวใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับ อันนี้คือเด็กโปรเจกต์ทำเทอมเดียว
โอ้ ยอดเป็นเป็นเด็กวิศวะเกษตรไหมครับหรือ
ไม่ไม่ใช่ครับเป็นสาขาใหม่ครับ สาขาชื่อว่าสาขา ARIS นะครับ ย่อมาจาก Automation Robotics and Intelligent System ครับ จริงๆ เปิดมาได้ตอนนี้รุ่นที่ห้าละ ปีนี้เป็นปีแรกที่มีนักศึกษาจบ จบอ่ารับปริญญานะครับ
อ๋อ ครับผม
อ่ะก็อันนี้เป็นอีกเรื่อง
จิราพรไหมมีคำถามถามท่านวิทยากรไหมครับมีไหม สุธาวัน กันตีอยู่ไหม
ครับไม่เป็นไรอาจารย์เด็กคงเขินนะครับ <laughs> เด็กไม่เด็กไม่กล้าไม่กล้าเปิดไมค์ถามนะครับ
ครับครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าใครมีคำถามเนาะนอกรอบนะครับ ก็ เรื่องสุดท้ายครับ อีกเรื่องหนึ่งก็ นำไปสู่นะครับจบปัญหาใหม่ อ่า นะครับ ก็ระบบปลูกของเรา นะครับ ระบบปลูกของเราเนี่ย พบว่านะครับเราไปวิเคราะห์เนาะ เราไปวิเคราะห์แล้วพบว่า มันมีนะครับ ปนเปื้อน อ่า บางอย่างนะครับ บางอย่างตรงนั้นเรียกว่าไมโครพลาสติกนะครับ เป็นอีกเรื่องนึงนะอ่าเป็นไมโครพลาสติกแล้วเราก็ต้องเอาไปส่งตรวจนะครับ ส่งตรวจกว่าจะได้ผล นะครับ กว่าจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กว่าจะได้ผลออกมา กว่าจะไปส่งตรวจ ใช้เงินงบประมาณอีกนะครับ เราก็เลยตัดสินใจนะครับ ทำเองเลยนะครับทำชุดตรวจ ชุดตรวจอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชุดตรวจ ไมโครพลาสติก นะครับ ขึ้นมานะครับ ก็เลยเป็นโจทย์สุดท้ายนะครับ ในการ ทำ อ่าโจทย์วิจัยในห้องปลูกสมาร์ทฟาร์มนะครับ เนาะอ่ะเอานี้มาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายละ อันนี้ก็จะไม่ใช่ แนวคอมละ อันนี้ก็จะเป็นแนวเขาเรียกว่าแนวแอปพลิเคชัน นะครับ แนวแอปพลิเคชันเนาะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ก็ ตัวไมโครพลาสติกนะครับ ก็ เจอมากในน้ำดื่มนะครับ อันนี้ เราออกแบบให้เป็น low cost ครับ อ่า เราออกแบบให้เป็น low cost low cost ก็คือค่าใช้จ่าย นะครับ ต่ำนะครับ ก็ใช้ ทรี ดี Print ธรรมดาเลยนะครับ เราก็ดีไซน์ผ่าน SolidWorks เนาะแล้วก็ใช้ ทรี ดี Print นะครับ แล้วก็ตัวสเปกตรัมนะครับ เราก็เน้นถูกนะครับ เราก็ไปซื้อตาม Shopee เนาะเอามาเป็นตัวสเปกตรัมนะครับ แล้วก็ใช้ Image Processing อ่านะเผื่อโปรเจกต์ใครใช้ Image นะครับ ก็น่าจะก็เรียกว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Image มาใช้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดเนาะแล้วก็เป็นองค์ประกอบนะครับ ราคาแบบของชุดแต่ละชุดนะครับ ให้เป็น low cost เนาะอันแรกก็คือตัว microscope นะครับ ตัวกล้องนะครับ ซึ่งเป็นกล้องดิจิตอลเนี่ย เราก็ซื้อมาสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยนะครับ ตัวฟิลเตอร์นะครับ สีเหลือง ซื้อมาประมาณสี่ร้อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว control controller นะครับ ที่เราใช้ในในอ่าดีไซน์เราใช้ตัว Raspberry Pi เนาะตัวนี้ สองพัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็มีหน้าจอ touch screen นะครับ มี power bank นะครับเราไม่ได้เสียบปลั๊กมีมีมีสองเวอร์ชันเนาะมีมีเสียบปลั๊กด้วยมี power bank ด้วยนะครับ แต่เราอยากพัฒนาเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องพกพาเนาะเราก็เลยใช้ power bank ดีกว่านะครับ แล้วก็มีตัวแสง ยู วี นะครับ เกือบ สองร้อย นะครับ ที่สเปกตรัมสองร้อยเก้าสิบห้า เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยที่เป็น fixed cost ที่เป็นตัวติดตั้งอุปกรณ์เนี่ย สี่พัน กว่าบาทนะครับ ซึ่งไม่ไม่ไม่แพงเลยนะครับ สี่พัน กว่าบาท เราไปส่งตรวจไมโครพลาสติกหมดไป sample เราประมาณ สามสี่พัน นะครับ แล้วก็ไม่ได้real time ด้วยกว่าจะพูดได้ผลกว่าจะอะไรมานะครับ แล้วก็คิดเองเลยนะครับ ก็สารเคมีนะครับทั่วไปนะครับ เราต้องมีการใช้ตัว Night Race เนาะในการที่จะให้ตัวพลาสติกที่มันมีอยู่ในน้ำเนี่ย มีการดูดกลืนสเปกตรัมนะครับแล้วก็จะมีปล่อยช่วงคลื่นความถี่ช่วงแสงออกมานะครับ อันนี้เป็นเคมีเคมีนะครับ เราขอผ่านเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปลง detail ลึกนะครับ ก็จะมีระบบ Image นะครับ Image ของเราเนี่ยเราเก็บ สองพัน กว่าภาพเลยนะครับ ในการ Image นี่คือแสงสเปกตรัมนะครับ ที่เราที่มันดูดกลืนมาเนาะนะไอตัวสีแดงส้มๆนั้นนะคือตัวไมโครพลาสติกนะครับ ก็มันมันก็มี shape มีรูปร่างมีสีนะครับ ซึ่งตัวพวกนี้เราใช้ YOLO วี แปด นะครับ เด็กๆน่าจะได้ใช้เนาะตัว YOLO ตัว YOLO วี แปด มันเหมือนเป็นตัว Deep Learning นะครับ ในตัว Analyze Analyze ตัววิเคราะห์ภาพนะครับ ว่าภาพเป็นอย่างไรนะครับ ก็มีการ train โมเดลนะครับ ผ่าน YOLO วี แปด เนาะมี Epoch ห้าสิบ นะครับ เป็น Deep Learning นะครับ Based Neural Network นะครับเนาะก็ ทำ Machine Learning นะครับ เก็บภาพก่อนนะครับ Machine อันนี้ก็เป็น Machine Learning ละอ่ะมี Precision มี Recall มี เอฟ หนึ่ง นะครับ ทั่วไปนะครับ อันนี้คือหน้าจอนะครับ ในการรับภาพส่งสัญญาณมานะครับ อันนี้ก็เป็นการถ่ายภาพเนาะ โดยใช้เครื่องไอราคาถูกที่เราทำได้แหละนะครับ แล้วก็เก็บภาพมาแล้วก็ detect นะครับ ก็ตัวพลาสติกนะครับ มีทั้งหมดทั้งหมด หก ชนิดนะครับ ที่เรา detect นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวพอพอลิสไตรีนนะครับพอลีเอทิลีนนะครับ เอ บี เอส นะครับไนลอนนะครับ พี วี ซี นะครับ พวกนี้ที่เจอมากในพวกน้ำน้ำทั้งหลายนะครับ แล้วก็เจอมากในระบบปลูกเราด้วยนะครับ พอเราทดสอบปุ๊บปรากฏอ้าวเจอ พี วี ซี ในน้ำเฉยเลย ก็เลยมาดูว่าอ๋อ มันเกิดจากหนึ่งก็คือตัวตอนติด